สัญญา เฮ้ยเนนเริ่มไว้เอาดิเอาดิเอาไว้เอาไว้เอาไว้เนนเริ่มไว้เอาถ่ายไว้ถ่ายไว้ เอาไว้ถ่ายให้เจ้าว่าเลยจบ จบแล้วเอ็นเนนแล้ว
เฮ้ยยาสันถ้าเหลือไม่ดีปล่อยไป
สัญญาสัญญาสัญญาเฮ้ย เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
พี่เนใจเย็น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พี่เนใจเย็นใจเย็น
เย็นเว้ย สัญญาเฮ้ยไม่เอา อยู่ในผ้าสีอะไร ในผ้าเหลืองเนี่ยไปหาเจ้าวาดมาจบ
มึงตัวตัวกูเอา กูไม่รู้เรื่องเหรอ สัตว์เมื่อกี้ไม่แบบนี้ สัตว์โดนอะไรวะ แหมสัตว์อยู่ที่นี่ไม่ได้เพราะอะไรเหรอ มึงยังจะเก๋าให้มากไอ้สัตว์ มึงก็มึงก็เหมือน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 กันน่ะ
ไม่ผมต้องการความยุติธรรม
ก็ก็มีแค่นั้นน่ะไอ้สัตว์มีเงินประกัน
ต้องการความถูกต้องไงต้องการความถูกต้อง
เออถูกต้องแล้วไงมึงอ่ะดูดี
ไม่ใช่อยู่ในผ้าเหลืองทำไมไม่สุภาพเลยครับ
มึงอะมีใครถ่ายมึงอยากถ่ายมึงเปล่า
ไม่สุภาพเลยครับ
โอ้โห
มันไม่สุภาพอะครับ
มึงเหรอสุภาพมึงเดินเข้ามาแบบนี้น่ะอ๋อ
ไม่ใช่ก็เดินมาคุยดีๆนะไม่ได้เดินมาพูดอะไรสักคำกูมึงไม่ได้อะไรเลย
มึงดูเจาะหูดิมึงอะสุภาพเหรอ
ไม่เกี่ยวครับผมไม่ได้เป็นพระครับผมเป็นฆราวาส
โอ้
ผมไม่ได้เป็นฆราวาสครับเป็นพระไอ้นี่นะไม่ไม่ใช่แล้วผมไม่ได้เป็นพระ
เมื่อกี้มึงพูดว่าไงมึงบอกกูอยู่ไม่ได้น่ะ
พูดอะไร อะไร
อะไร
ใครพูดไม่มีใครพูด
เหรออ๋อมีแค่นั้นแหละมึงน่ะ
เออ ไม่มีใครพูดใครพูดอะไรอ่ะ
โต
เออเอาดิแสดงต่อมันดี
ก็มันดีก็กูก็ชอบกูก็มีกินโอ้
เออ เอาเลย
ไอ้เหี้ยมึงก็มีแค่นั้นน่ะแกล้งเนนวันๆน่ะ
ไม่ไม่ได้แกล้งแต่คือเราไม่ได้มาเอาเรื่องอะไรเราจะมาถามว่าใจเย็นๆไม่ได้เหรอทำไมต้องด่าทำไมต้องเป็นอย่างเงี้ย
มึงมึงจะต่อยกูว่าไอ้สัตว์ ต่อยกูว่า
บวชแล้วมาท้าต่อยอะไรอ่ะมันไม่ใช่นะ
โอ้ยสัตว์มึงมาถึงนี่น่ะ
ไม่ใช่ก็มาถามมาเคลียร์ แต่จะมาหาเรื่องอะไรมาท้าต่อยอะไรโยมอ่ะ
โอ้ยสัตว์ มึงมึงเคยเป็นนักมวยป่ะ
เคย
กล้าต่อยกูตัวตัว
เคย
ไอ้สัตว์ได้จบไปเลยเอาเปล่า
แต่ผมผมไม่เอาหรอกเพราะว่าคุณคุณเป็นนักบวชอ่ะ
ลองใจเหลือเกินมึงอ่ะ โอ้ยสัตว์
คุณเป็นนักบวชผมจะไปยุ่งกับคุณได้ไง
โยมโยมโยมฟังก่อน